Minecraft Curse Frog Mod ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่จะสร้างเกม Minecraft สมบูรณ์แบบ แต่ดรบูมได้เติมสารพิเศษลงไป สาร Impossible เข้าไป จึงเกิดกลายเป็น Minecraft โง่ๆเอาละน้องป๋อง เราไปกัน
กิน
<laughs>
เออ
เฮ้ย
เออ
นี่แหละ
เออ
อ๋อเอาถ้าเราตีอีกทีนึงมันก็ระเบิดได้เลย ว้า
อืม เอ้ยเอาอะไร
เอาล่ะจุดประสงค์ของเราในการเล่น mod นี้นั่นก็คือการจบเกมของ mod นี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะจบได้หรือไม่ กด sub ด้วย กด sub
กด dislike
กดไลค์
ให้ถึง100,000ไลค์เป็นกำลังใจให้น้องบูมกับน้องป้อง
ว้า
อ่ะ เออ
<laughs> เอาล่ะ mod นี้ช่วยบอกสรรพคุณคร่าวๆมาหน่อยว่าเราต้องไปทำอะไรยังไงบ้าง mod ทุกอย่างมีอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงบ้าง พวกสัตว์
เออ
หรืออะไร
เหมือนเดิมเลยพี่แค่ว่าทุกอย่างจะฆ่าเราเหมือนเราเล่น RL แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่
โอเค เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ สดใหม่มากกว่า
พี่บูมระวังแกะพี่บูมระวังแกะ
แกมาทำไมอ่ะ แกมาจะ
เอาผมด้วยเองนี่ไง
ว้า ไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าเราต้องไปฆ่ามันอย่างเดียว มันระเบิดได้เลย เอาล่ะ เราก็ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว ว่ามัน
พี่บูม
เฮ้ย
พี่บูม
เฮ้ย เฮ้ย แจ็คสัน
แจ็คสันอะไรกัน โอ้โอ้เตียงระเบิดไปโอ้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 ชีสโอ้โนโอ้โน พี่บูมพี่บูมโอ้เฮ้ย
อะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่
กระดูจะเฮ้ย
เฮ้ย กูเห็นคนบินได้
เฮ้ย
เฮ้ย วัวมันปล่อยดมใส่กูเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเออพี่ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันบินขนาดนั้นน่ะ
เออ พี่ก็เล่นปกติอะ แต่ลาวาไม่ปกตินี่
แต่บอลละเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะนั่น
แล้วเรา
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วกู spawn เกิดตรงนี้ว้าแล้วกู spawn เกิดตรงนี้ ช่วยกูด้วย ว้า ว้า ว้า
เฮ้ย
ว้าว
นี่
ว้าว
โอ้แย่ละ
นี่ไงน้ำอ่ะฮะ เราต้องเดินหลบเรารีบทำอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยเราจะไม่เข้าไปหมู่บ้านแล้วนะเพราะหมู่บ้านไม่มีอะไรเลยเข้าไปก็ตาย
พี่อยู่ไหน เออแม่มึง
แม่มึง <laughs> ฮะ
เฮ้ยอะไรอะ you better คุณควรจะหยิบฐานให้เร็วกว่านี้นะ แล้วถ้าไม่หยิบอ่ะ เอ้ยพี่ลองไม่หยิบดิ
อ๋อ
แม่มึงโอ้โห
โอเค
โอ้ยมันวนกลับมากูด้วย
<laughs>
มึงจะทำอะไรอ่ะ
อ๋อครับ
พี่บูม
แม่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่บูมอย่าเพิ่ง
ไอจะตายแล้วเหลือหลอดเดียว
แป๊บนึงนะ หลบนะหลบนะ เฮ้ยอย่าโลกเอ้ยเอ้ย <laughs> กูโลก
<laughs>
โอ้ย
เหลือเลือดอันเดียวแล้วอ่ะ
ตัดสายเลย พี่บูมโตครับพี่เอ้
โอ้โอ้โอ้อะไรอย่างช่วยด้วยช่วยด้วย
ย พี่บูมพี่บูม
โอ้ ไปเลย
เออตีมันตีมัน
เออ
ฮะ
เหี้ยอะไรวะน่ะ
ผมเห็นมันแยกเออพี่เห็นมันแยกร่างแล้วเมื่อกี้
เออจู่ๆมันก็เกิดมาอีกตัวนึงนี่
พี่อันนี้นี่ พี่ขนมปัง
เอามา เข้ามาเข้ามา
เข้าบ้านก่อนแล้วอย่าเหยียบเตียงนะ
มาในบ้าน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ขูดเกาะ
<laughs>
<laughs> อย่าเหยียบเตียงนะ ถ้ามันตอนเราเอาเตียงเราโยนเตียงเราเตียงใช่ไหมแล้วเราโดนเตียงเราจะพุ่งขึ้นแล้วพังบล็อกใช่ไหม
ก็ใช่
พี่ลองดิ
เอ้า ว้าว มา อย่างดีนะที่เกิดอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพี่บูมไอเดียบ้าๆไหม
เอาอีกแล้วเหรอ เอา ไหนอะ ไหนจะลองอะไร ไหน
นี่ไง ดูนะ
วู้อ้าว
เฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไงโคตรเทพนี่เหล็กพี่เดี๋ยวผมไม่ค่อยไว้ใจว่ะผมไม่ค่อยไว้ใจ
โอ้
อะไรอะ
เป็น
iron golem เหรอ what
iron golem ตัวน้อย iron golem
เฮ้ยพี่บูมจ้าเผื่อมันตีเราถอยถอยถอย กูไม่เชื่อ มึงหลอก <laughs> โอ้โหไอ้กูจะได้เหล็กก้อนหนึ่งนี่กูต้อง ได้มา9 อันอะ
ไป
แล้วก็เตาเผาเออใช่เตาเผาแป๊บนึง เฮ้ยนี่นี่นี่ถอยกันถอยกันถอยมาถอยมา จะจบวันไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
จบวันนี้แหละ ไหน
เออเออ โอ้ย
กระจุกไส
ผมจะค้านะ
้
ช่วยผมขุดตรงนี้หน่อย
ขุดละ
ขุดไปลึกๆเลย
มันจะระเบิดจริงเหรอ
ไม่รู้
อ่ะผมทำ
เฮ้อ
ว่าพูดแปลกๆเก็ดไฟ
โอ้มันเตาร้อนเตาร้อน
เตาร้อนสะเก็ดไฟสะเก็ดไฟว้า
เดี๋ยวไปดูเหล็กก่อน ครับเกาะพี่บูมเอาเกาะ
ไหน
ใส่แล้ววิ่งช้า โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ติด
พี่บูมนี่เอา
Oh shit. Here we go again.
กูลืม
<laughs> สะดวกสบาย
ขึ้นไปข้างบนก่อนนะไปหาไม้กัน
วันนี้ได้บนได้แล้ว
สวัสดีพี่
นี่ไงด้านบน พวกกูขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยฉลาด
เอ้าเฮียทำไมเป็นไรกูแล้ว
บินมาเจ้าไก่น้อยพี่ บอกกูเยอะ
โคตรโคตรอะ เฮ้ยทำไมเราเหมือนอยู่ดงแก่วะ
โอ้ เหมือนเดินอยู่ตรงระเบิดไอ้เหี้ยนี่ เอ๊ะผมลืมว่ะตรงนี้บอกว่า แล้วจากนั้นก็ลาวาปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามช่อง ปะ ทีนี้ก็นั่นแหละ
ลาวา
ลาวา
แต่มันมีอยู่โอ้โห
เดี๋ยวขุดโอ้โหมึงเอ้ยทางไปเฮ้ย
ไม่
เรามีบล็อกนี่
ใช่แล้ว
มีบล็อกเยอะมากเลยไปพี่ต่อรอเลยผมเอาต้นผมไอ้นี่ก่อน พี่ต่อบล็อกไปรอเลย ต่อสูงนี่เฮ้ยมาทางนี้มานี่มานี่
ได้เลย อ๋อ
ต่อเป็นสะพานไปต่อเป็นสะพานไป
โอเคโอเคโอเค
เราต้องวิ่งไปหลายรอบพี่ เฮ้ยแมงมุม เฮ้ย
ไอ้สัตว์เลย
กูจะเลื่อย พี่ เอาไป
แมงมุมมัน
ผมสู้ให้
โอเค โอเค
เฮ้ย
โอเคคือมันไปเดอร์
ด้วยเหรอว่าไม่ได้อึดอย่าทำแบบนี้
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
เอ้ย ไม่มีอะไรไม่เห็นอะไรโอเคพี่บูมมีกับข้าวไหมโทษ ทีนี้ผมต้องรีบตักลาวาไม่งั้นมันแดกหัวผม ไม่
ไป
บอกกูที
เย้ จบแล้วไปทุกคนเจอกัน